คุณกำลังอยู่กับ ThaiFranchiseTV.com
สวัสดีครับท่านผู้ชมเว็บไซต์ ไทยแฟรนไชส์เซ็นเตอร์ นะครับหรือว่าไทยแฟรนไชส์ทีวีนะครับ ในงาน TFBO 2014 นะครับหรือว่างาน Thailand Franchise Business Opportunity ผมก็มาอยู่กับอีกหนึ่งบูธนะครับเป็นบูธที่ผมคุ้นเคยดีเป็นอย่างมากนะครับเพราะว่าได้เจอกับทาง คุณสากลนะครับที่เป็นเจ้าของธุรกิจนะครับหรือว่าในส่วนของตำแหน่ง MD นะครับทุกปีเลยน่าจะประมาณปีที่ 9 ปีที่ 10 ได้มั้งครับเนี่ยยังไงแนะนำคุณสากล กับทางผู้ชมนิดนึงครับผมสวัสดีครับคุณสากลครับ โอเคก็ค่อนข้างคุ้นเคยกับคุณสากลมากเลย เพราะว่าออกบูธทุกๆปีเลยนะครับทีนี้อยากจะมาเจาะลึกธุรกิจของ สโนว์บอย นิดนึงกับแบรนด์ สโนว์บอย เนี่ยว่า สโนว์บอย ทำอะไรบ้างนะครับแล้วก็มีส่วนของไอศครีมซอฟท์เสิร์ฟด้วยนะครับเชิญครับผม
สวัสดีครับ ท่านผู้ ชมทางบ้านนะครับวันนี้เนี่ยเป็น โอกาสดีนะฮะในงาน Thailand Franchise ที่ไบเทคบางนา งานจะมีทั้งหมดเนี่ย4วันด้วยกันนะฮะวันนี้เป็นวันแรกจนกระทั่งถึงวันที่ 27 วันอาทิตย์เป็นวันสุดท้ายนะครับคราวนี้ในประเด็นที่ ของ Snowboy เองเนี่ยเราทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องไอศครีมซอฟท์เสิร์ฟแบบครบวงจร นะฮะตั้งแต่เครื่องผลิตไอศครีมมีตั้งแต่ตัวเล็กๆไปถึงตัวใหญ่ๆนะครับ ลูกค้าเนี่ยไม่ว่าจะอยู่ในพื้นที่ทำเลแบบไหนก็แล้วแต่เรามีเครื่องที่จะรองรับทุกทำเลนะครับส่วนอีกประเด็นหนึ่ง ธุรกิจของเราเองเราเป็นเจ้าที่ส่งวัตถุดิบให้กับร้านซอฟท์เสิร์ฟที่เปิดอยู่ทั่วๆไปนะครับจะเป็นตามห้างสรรพสินค้าหรือนอกห้างหรือทำเลต่างๆนะครับ ก็ปัจจุบันเอง Snowboy เนี่ยเรา เปิดโรงงานอยู่ในเมืองไทยนะครับนอกจากวัตถุดิบที่มาจากประเทศนิวซีแลนด์และออสเตรเลียแล้วเนื่องจาก วัตถุดิบที่เราทำเองในเมืองไทยเนี่ยเราคัดสรรวัตถุดิบที่นำเข้ามาจากต่างประเทศนะฮะแล้วก็มาผสมไอศกรีมซอฟท์เสิร์ฟสำเร็จรูปรสชาติต่างๆเพื่อการส่งออกโดยเฉพาะนะฮะแต่ว่าลูกค้าที่อยู่ในเมืองไทยสนใจวัตถุดิบที่เราผลิตจากโรงงานในเมืองไทยเนี่ยก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับ
โอเค เมื่อช่วงต้นคุณสากลแจ้งว่าทางนี้ก็คือให้บริการจำหน่ายเครื่องทำไอศครีมถูกไหมฮะเครื่องทำไอศครีมนี้ พออธิบายคร่าวๆได้ไหมครับมีสักกี่แบบกี่รุ่นแล้วเริ่มต้นสตาร์ทเนี่ยเครื่องหนึ่งเนี่ย ถ้าคนที่อยากจะเปิดร้านธุรกิจไอศครีมเนี่ยเขาต้องมีเงินลงทุนประมาณเท่าไหร่บ้าง
ครับปัจจุบันเครื่องผลิตไอศกรีมของ Snowboy มีทั้งหมดประมาณ 8-10 รุ่นด้วยกันนะครับตั้งแต่ตัวเล็กๆเหมาะสำหรับ ผู้ที่จะไปเปิดเสริมอยู่ในร้านธุรกิจ กาแฟเบเกอรี่หรือว่าไปเสริมในร้านต่างๆนะครับก็สามารถใช้ตัวแค่ ขนาดไซส์เล็กๆก็ได้นะครับซึ่งราคาเนี่ยอยู่ประมาณสัก 9ถึงแสน90,000ถึงแสนบาทนะครับ และมีตั้งแต่แสนกว่า200,000กว่าจนกระทั่งถึง300,000กว่าบาทนะฮะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการที่จะใช้รุ่นไหนเนี่ยโดยส่วนใหญ่เราจะ ขอข้อมูลจากทางลูกค้าก่อนว่ามีทำเล หรือว่ากลุ่มลูกค้าที่จะจำหน่ายเป็นแบบไหน เราก็จะแนะนำตรงรุ่นหรือโมเดลที่ควรจะต้องใช้นะครับ
คือพูดง่ายๆว่าในส่วนของโมเดลที่ใช้เนี่ยจะไม่มี home use เลยคือเป็น business เลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
อ๋อโอเค
ครับผมก็ปัจจุบันเองจะเห็นเครื่องของทางสโนว์บอยเองเนี่ยอยู่ตามสถานที่ต่างๆมากมายอะครับนะครับทั้งกรุงเทพและต่างจังหวัดเราส่งทั่วประเทศนะครับครับผม
คือ เครื่องจักรนี่หมายถึงว่าเรา นำเข้ามาหรือว่ายังไงครับอันนี้
ครับผมตัวเครื่องจักรจะไม่ได้ผลิตในประเทศไทยครับจะเป็นทางโนว์ฮาวของทางต่างประเทศนะครับครับ
โอเคแล้วทราบมาว่ามีการจำหน่ายตัวที่เป็นวัตถุดิบก็คือเขาเรียกเป็นผงนมใช่ไหมครับอันนี้
ต้องครับ
มียังไงบ้างครับ
ครับ ปัจจุบันเนี่ยนะฮะ ไอศครีมส่วนใหญ่ที่ขายพวก soft serve นะฮะจะเป็นผงไอศครีมอย่างที่เห็นอยู่ด้านหน้านี่นะครับเป็นผงไอศครีมสำเร็จรูปวิธีใช้ง่ายมากครับ แค่ ฉีกถุงผสมด้วยน้ำเปล่านะฮะคนแค่ 2-3 นาทีมันก็จะเป็นน้ำนมดิบ นะครับเทลงเครื่องใช้เวลาประมาณสัก 10-15 นาทีก็พร้อมเสิร์ฟจำหน่ายให้กับลูกค้าได้เลยครับ
ตัวนี้น้ำนมดิบที่ได้นี่ประมาณกี่ซีซีกี่ยังไงบ้างครับ เยอะ
อย่างนี้ครับ อย่างถุงตัวนี้นะฮะ มันน้ำหนักขนาด1กิโลครึ่งวิธีใช้ผสมแค่น้ำเปล่า 3.5 ลิตรนะครับจะได้น้ำนมดิบที่สำหรับทำไอศครีมเนี่ยประมาณ5กิโลกรัม
โอ้5 กิโลเลย
ครับผม ครับผม5กิโลกรัม ถ้าจะทำออกมาเป็นไอศครีมโคนเล็กๆกันนะฮะอย่างที่วางขายกันทั่วไปเนี่ย1กิโลสามารถทำไอศครีมได้ประมาณ 12-13 โคนครับ
1 กิโลโอ้5กิโลก็น่าจะได้เยอะ
1 กิโลกรัม ได้เยอะพอสมควรครับแล้วก็ ที่มากกว่านั้นเนี่ยเราไม่ได้จำหน่ายเฉพาะ รสชาติ วานิลาเท่านั้นนะครับมีค่อนข้างหลากหลายปัจจุบันเยอะมากครับจะเป็นรสวานิลาช็อกโกแลต ชาเขียวกล้วยหอมสตรอเบอรี่บลูเบอรี่นะฮะแล้วก็โยเกิร์ตครับ
รสชาติที่ขายดีที่สุด
ขึ้นอยู่กับพื้นที่ของลูกค้าครับ
อ๋อไม่เหมือนกันด้วย
ไม่เหมือนกันครับ
ส่วนใหญ่แล้ว
ส่วนใหญ่แล้วอย่างนี้ครับรสชาติพระเอกและขายดีที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นวานิลา
วานิลา
ครับ วานิลายืนพื้นส่วนรสชาติอื่นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าพื้นที่ของลูกค้าเนี่ย มีกลุ่มลูกค้าเนี่ยอยู่ในวัยช่วงอายุเท่าไหร่นะครับยกตัวอย่างถ้าลูกค้าอยู่ในทำเลที่ มีพื้นที่สำหรับขายให้กับกลุ่มลูกค้าที่ตั้งแต่วัยทำงานขึ้นไปเนี่ยจะขายโยเกิร์ตค่อนข้างดีครับ
โอเคแหมค่อนข้างละเอียดทีเดียวนะครับตรงนี้ก็คือเท่าที่ฟังดูก็คือทาง Snowboy เนี่ยจะจำหน่ายเครื่องทำไอศครีมเหมาะสำหรับผู้ที่ทำร้านกาแฟอยู่แล้ว หรือมีว่ามีร้านอาหารอยู่แล้ว และอยากจะจำหน่ายไอศครีมเพิ่มเติมเขาเรียกเป็นไอศครีมซอฟท์เสิร์ฟถูกไหมฮะก็สามารถที่จะสั่งจำหน่ายสั่งซื้อจากทางนี้ได้นะครับ ผมว่าเป็นช่องทางที่ดีช่องทางหนึ่งเลย Snowboy ปัจจุบันเนี้ยเหมือนว่า เราทำธุรกิจมานานแค่ไหนแล้วครับผมตรงนี้แล้วอยากให้คุณสากลช่วยอธิบายเกี่ยวกับความเป็นมานิดนึงครับ
ก็สโนว์บอยเองอยู่ในธุรกิจนี้ไม่ต่ำกว่า 10 ปีแล้วนะครับครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยเรามีลูกค้าอยู่หลายร้อยรายด้วยกันนะฮะซึ่งบางเจ้าเนี่ยนอกจากไปเสริมในร้านธุรกิจที่ เช่นที่ว่านะฮะจะเป็นเจ้าของร้านกาแฟร้านอาหาร ร้านสะดวกซื้อมินิมาร์ทนะฮะ ก็มีบางกลุ่มที่ไปเปิดเป็นร้านไอศครีมนะฮะโดยสร้างคอนเซปต์ว่ามาจากประเทศต่างๆครับผมเช่นจะเป็นสไตล์ญี่ปุ่นเกาหลีฝรั่งอันนั้นก็ขึ้นอยู่กับลูกค้านะครับบางเจ้าลูกค้าของเราเนี่ย ค่อนข้างจะมีศักยภาพนะครับมีสาขาหลายๆสาขาเนี่ย เขาก็เริ่มขายแฟรนไชส์กันนะครับซึ่งแฟรนไชส์ที่ว่าเนี่ยค่อนข้างประสบความสำเร็จอยู่หลายหลายรายด้วยกันสำหรับลูกค้าของ Snowboy นะครับ
โอเคเหมือนกับว่าเสมือนว่าทางนี้เป็นซัพพลายเออร์ให้กับร้านค้าต่างๆ แล้วเขาก็ไปปะยี่ห้อสร้างแบรนด์ขึ้นมาเองถูกไหมฮะแล้วก็มีหลายสาขาก็สามารถสั่งวัตถุดิบจากทางนี้ได้ไม่ว่าจะเป็นผงนมหรืออะไรก็แล้วแต่ทางนี้ back up ให้หมดในส่วนของธุรกิจไอศครีมซอฟท์เสิร์ฟ อ๋อโอเคเขาเรียกเป็นเจ้าพ่อธุรกิจซอฟท์เสิร์ฟด้วย <laughs> โอเคแซวเล่นนะครับผมโอเคแล้วทีนี้ถ้าเกิดท่านไหนสนใจละดูผ่านคลิปวิดีโอนี้อยากจะติดต่อ Snowboy ติดต่อทางไหนได้บ้างครับผม
ถ้าเกิดว่าผู้ชมทางบ้านสนใจ ธุรกิจไอศกรีมซอฟท์เสิร์ฟนะครับสามารถติดต่อมาที่บริษัทได้นะฮะที่เบอร์โทร 02 559 2935 หรือที่ อีเมลนะฮะ info@snowboy1990.com หรือถ้าอยากจะไปดูรายละเอียดนะฮะเข้าไปที่ www.snowboy1990thailand.com ได้ครับ
ทีนี้ถ้าเกิดลูกค้านอกจากถ้าเกิดว่าท่านใดบางท่านนะครับ อาจจะไม่สะดวกที่จะมาในงานเนี้ย สโนว์บอยมีโชว์รูมหรือมีเขาจะไปดูเครื่องทำมีกี่แบบมีโชว์รูมให้ดูไหมครับอันนี้อยู่ที่ไหน
โชว์รูมเราอยู่แถวลาดพร้าวนะครับถ้า หาไม่ถูกเข้าไปดูในเว็บไซต์ของทางบริษัทได้ครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามทางว่าที่ตั้งของบริษัทอยู่ที่ไหนได้ครับ
มีหลายเครื่องหลายโมเดลให้เลือก
มีหลายเครื่องหลายโมเดลให้เลือกครับถ้าเกิดแวะมาเนี่ย รบกวนเตรียมกระป๋องหรือว่าถังใส่ไอศกรีมมานิดนึงผมจะทำไอศกรีมให้ชิมครับ
โอ้แจกฟรีด้วย
แล้วก็สามารถนำกลับบ้านมาให้ พี่น้องลูกหลานทางบ้านชิมได้ครับ
คือเหมือนว่าเราโชว์เลยศักยภาพของเครื่องนี่มันทำไอศครีมได้รสชาติประมาณไหนใช่ไหมฮะโอ้โหเยี่ยมยอดมากนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจผมว่าเป็นทางเลือกหรือโอกาสที่ดีนะครับ ท่ามกลางเศรษฐกิจแบบนี้นะครับถ้าท่านใดอยากจะเปิดร้านไอศครีมซอฟท์เสิร์ฟ สโนว์บอยน่าจะเป็นแบรนด์แรกๆเลยนะครับที่ท่านตัดสินใจเลือกนะครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณสากลมากที่มาให้ข้อมูลนะครับผมขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับผม